โรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูล เป็นโรงเรียนเฉพาะความพิการที่เปิดสอนนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาและบุคคลออทิสติก ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันที่นักเรียนเข้ารับการศึกษาจำนวน สี่ร้อยสี่สิบห้า คน และมีข้าราชการครู พนักงานราชการ และบุคลากรทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คน
การดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ของโรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูล จังหวัดกาฬสินธุ์ ด้านนโยบายการลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูล จังหวัดกาฬสินธุ์ มีการปรับวิธีการประเมินวิทยาฐานะครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยใช้การประเมินวิทยาฐานะที่เน้นการประเมินตามสภาพจริง จากการประเมินผลการนิเทศในการปฏิบัติงานต่างๆ สนับสนุนการย้ายกลับภูมิลำเนาด้วยความโปร่งใส จัดหาอุปกรณ์และการสอนสวัสดิการสนับสนุนในการช่วยการจัดการเรียนการสอนต่างๆ ที่มีประสิทธิภาพ ด้านลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง โรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูล จังหวัดกาฬสินธุ์ มีการดำเนินงานระบบและแนะแนวการเรียน และเป้าหมายชีวิตด้านการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตร กระบวนการเรียนรู้ โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนสามารถช่วยเหลือตนเอง มีทักษะการใช้ชีวิต และการจัดการเรียนการสอนตามความถนัดด้านอาชีพที่หลากหลาย รวมถึงการประสานงานกับเครือข่าย การจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรระยะสั้น มีการจัดทำระบบวัดเทียบโอน ทักษะความรู้ ประสบการณ์จากระบบเดียวกัน หรือจากระบบหนึ่งไปสู่ระบบหนึ่ง และมีการพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอนแบบให้ผู้เรียนมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ เพื่อสร้างทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต ให้ผู้สำเร็จการศึกษามีความพร้อมในการเข้าสู่อาชีพ และอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข